กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ Channel Time Machine นะครับ วันนี้ ผมก็มี ธรรมะนำชีวิต เรื่องมงคลชีวิต9ประการนะครับ ที่จะมา พูดมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ไปรับชมรับฟังได้เลยครับว่ามงคลชีวิต9ประการนั้น มีอะไรกันบ้างนะครับ ข้อที่1คือความซื่อตรงนะครับ ข้อนี้สำคัญมาก บุคคลใด หรือฝ่ายใดก็ตาม ถ้าขาดความเชื่อมั่น ความซื่อตรงเสียแล้ว ก็จะเกิดความเสื่อมโทรมเสียหาย เกิดความเดือดร้อน เกิดความไม่สงบ เกิดความระแวงไม่ไว้วางใจ ขาดความเชื่อถือ ขาดความนิยม เกิดความโกรธ หาคาดแค้น เกิดความเกลียดชัง ดูถูกดูหมิ่นกัน กฎธรรมชาติมีอยู่ว่าบุคคลใด ซื่อตรงเป็นบุคคลที่น่าคบค้าสมาคม มีเสน่ห์ ใครๆก็ชอบคบค้าสมาคมกับคนซื่อตรง ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานนะครับ คำนี้ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยิน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเรามีนักการเมืองนะครับ คดในข้องอในกระดูก โกงในสันดาน บ้านเมืองของเรา จะมีแต่พังกับพังเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอให้ถือความซื่อตรง เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของชีวิตนะครับ ข้อนี้ผมก็ไม่ได้กล่าวถึงใครโดยตรงนะครับ แค่เป็นการเปรียบเปยเฉยๆนะครับ ข้อที่2ก็คือความสะอาดนะครับ ข้อนี้สำคัญมากอีกข้อหนึ่ง เพราะความสะอาด ทำให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เชื้อโรคเกิดจากความสกปรกนะครับ เมื่อเรามีความสะอาด เชื้อโรคก็เกิดขึ้นไม่ได้ เราก็มีความสุขทั้งกายและจิตใจ บ้านเรือนที่สะอาดก็เป็นบ้านเรือนที่น่าอยู่อาศัย ใครๆก็ชอบบ้านเรือนที่สะอาด เสื้อผ้าที่สะอาด ก็เป็นเสื้อผ้าที่น่าสวมใส่ น่าดู น่าชม ใครๆก็ชม ใครๆก็ชอบ ใช้เสื้อผ้าที่สะอาด บุคคลใดเป็นคนสะอาด ก็เป็นคนที่น่าคบค้าสมาคม เพราะใครๆก็ชอบ คบค้าสมาคมกับคน สะอาด ยิ่งกว่านั้นความสะอาดยังส่อแสดงให้เห็นถึงชีวิตจิตใจ การศึกษาและบุคลิกภาพ อันนี้ผมเคยได้ยินมานะครับ คำโบราณท่านสอนว่า ดูวัดให้ดูที่ฐาน ที่ฐานนี่ก็คือ ส้วมเองนะครับ ดูบ้านให้ดูครัว วัดใดส้วมสะอาด แสดงว่าวัดนั้นพระขยัน วัดใดส้วมสกปรก แสดงว่าวัดนั้นพระขี้เกียจ บ้านใดครัวสะอาด แสดงว่าแม่ครัวหรือลูกสาวบ้านนั้นขยัน บ้านใดครัวสกปรก แสดงว่าแม่บ้านหรือลูกสาวบ้านนั้นขี้เกียจ เพราะฉะนั้นขอให้ถือความสะอาดเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของชีวิตนะครับ เพราะว่า โลกณปัจจุบันนี้ สถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้นะครับ เหตุการณ์ที่ว่าเป็นโรคโควิด -19 นะครับ ก็คือเกิดจากความที่มันไม่สะอาด อะไรหลายๆอย่างนะครับ ทางที่ดีเราก็คือป้องกันตัวเอง กินร้อนช้อนกลางล้างมือ และทุกคนจะผ่านวิกฤตโควิด -19 นี้ไปได้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ข้อที่ 3 คือความขยันนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆนะครับ เพราะความขยันเป็นเครื่องผลักดันในชีวิต ให้เราทุกคนเจริญก้าวหน้าไปสู่ความมั่งคั่ง บรรดาบุคคลสำคัญของโลกได้ประสบความรุ่งเรือง เพราะอาศัยความขยันนะครับ ที่เป็นเครื่องช่วยผลักดันชีวิต คือ ขยันศึกษาเล่าเรียนนะครับ ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมีโอกาสศึกษาได้ ตามฐานะและกำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ในยุคโลกาภิวัตน์นี้ เราเรียกว่าศึกษาตลอดชีวิต จนถึงวาระสุดท้ายคือความตาย ขยันคิด คือคิดให้ดีที่สุดครับ คือหาทางก้าวหน้าอยู่เสมอ คิดสร้างสรรค์ คิดพัฒนา คิดพลิกแพลงให้ดีขึ้น และคิดแก้ไข ปรับปรุงตัวเองว่าตัวเองมีจุดด้อย จุดดี หรือจุดเลวอย่างไรบ้างนะครับ ขยันพูด โบราณสอนว่าพูดดีเป็นศรีแก่ปาก พูดมากปากจะเป็นสีนะครับ ข้อนี้พูดให้ดีที่สุด พูดเก่ง ถูกกาลเทศะ พูดให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ทางพระท่านเรียกว่า ปิยวาจา หรือมัทุรสวาจานะครับ ขยันทำคือ ขยันทำให้ดีที่สุด จนสุดความสามารถ เวลาเป็นเงินเป็นทอง จงทำเวลาทุกนาที ทุกชั่วโมง และทุกๆวันให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ขยันหา คือหาความรู้ ความชำนาญ หาความดี ความชอบ หาทางก้าวหน้า หาทรัพย์สิน เงินทอง หาหลักฐาน หามิตรสหาย หาพระสงฆ์องค์เจ้า หานักปราชญ์ผู้รู้ดี รู้ชอบ คบแต่คนดีๆ หาชื่อเสียง หาประโยชน์ ทางสุจริต หาความเจริญก้าวหน้าเป็นต้นนะครับ อย่าหายใจทิ้งไปวันๆ ทางพระท่านตำหนิว่าเป็นโมฆะบุรุษ บางครั้งท่านให้ศัพท์ค่อนข้างรุนแรง ว่าเสียชาติเกิดหรือลกโลก เพราะฉะนั้นขอให้ถือความขยันเป็นหลักปฏิบัติที่ดีของชีวิตอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ใช้จ่ายพอสมควรแก่ฐานะ ข้อนี้สำคัญมากอีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้จ่ายเกินฐานะ เกินรายได้ ก็จะมีความทรุดโทรมลง และพินาศล่มจม ในที่สุดก็ดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ มีคนเป็นจำนวนมากที่ต้องลำบาก ยากจน และเดือดร้อนเป็นหนี้สินเขา เพราะใช้จ่ายเกินฐานะนะครับ จงประหยัดเพื่อใช้จ่ายและใช้จ่ายเพื่อประหยัด จะมั่งมีเพราะประหยัด จะอัตคัดเพราะฟุ่มเฟือย รูรั่วนิดเดียว ยังทำให้เรือใหญ่จมได้ จงอดกลั้นอดทนอดออม แล้วจะไม่อดตาย คนรวย เพราะทำตัวจน คนขัดสนเพราะทำตนร่ำรวย จงกินแต่พออิ่ม ชิมแต่พอดี เป็นหนี้แต่พอประมาณ อย่าเอาโรงแรมเป็นบ้าน อย่าเอาภัตตาคารเป็นครัว อย่ากินเกิน อย่าใช้เกิน อย่าเกินพิกัด เกินอัตรา เกินกำลัง เกินความจำเป็น รู้จักแก้จนด้วยการทำตัวต่ำ รู้จักลดขนาดความต้องการลง เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวสังคมและประเทศชาติ อย่าลืมว่าพลาดไปครั้ง พลั้งไปนะได้นาน เพราะฉะนั้นขอให้ถือการใช้จ่ายพอสมควรแก่ฐานะ เป็นหลักปฏิบัติอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่5นะครับ ยกเว้นสิ่งให้โทษคือ สุราเมรัย เครื่องดองของเมา ยกเว้นนะครับ กินกับยานั้นได้อยู่นะครับ ฝิ่นมอร์ฟีน เฮโรอีน กัญชา ยาบ้า ยาอี เป็นต้นนะครับ การพนัน ขั้นต่อต่างๆ แหล่งอบายมุข ตลอดจนสถาน เริงรมย์ที่ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นที่ ดีที่สุดนะครับ ถ้าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งให้โทษก็จะพาชีวิตของเราเสื่อมโทรมเสียหาย พินาศเดือดร้อนไม่เจริญก้าวหน้า เดินไปสู่ความตาย สู่ประตูคุกตารางเข้าไปทุกที เพราะฉะนั้นขอให้ถือการ งดเว้นสิ่งให้โทษเป็นหลัก ปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของชีวิต ข้อที่6นะครับ ไม่ล่วงเกินผู้อื่นก่อน ข้อนี้สำคัญ มากอีกข้อหนึ่ง เพราะเรื่องราวเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น ทะเลาะวิวาทกัน ตีกัน ทำร้ายกัน เช่นฆ่ากันนั้น เนื่องมาจากการล่วงเกิน กันก่อนเป็นมูลเหตุนะครับ ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่ล่วงเกินกัน หัด ยอมเป็นให้อภัยเป็น เสียบ้าง คิดเสียบ้าง โลกทั้ง พ้องพี่น้องกันรู้ รักสามัคคี สัตว์ทั้งหลาย เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวร และเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า อิจฉาริษยาเขา คือจุดไฟเผาตัวเอง อายุก็สั้น และตายเร็วด้วย เพราะฉะนั้น ขอให้ถือ การไม่ล่วงเกินผู้อื่นก่อน เป็นหลักสำคัญในชีวิตอีกข้อหนึ่งนะครับ เพราะสมัยนี้ มีการทะเลาะวิวาทฆ่ากันทุกวันในโลกโซเชียล ทุกคนก็คงเห็นนะครับ ข้อที่ 7 คืองดติดต่อคบค้าสมาคมกับคนไม่ดี ข้อนี้ก็สำคัญมากอีกข้อหนึ่งเพราะการติดต่อกับคนไม่ดีเป็นบันไดแรกนำไปสู่เรื่องราวเดือดร้อนวุ่นวาย ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เนื่องมาจากติดต่อ เป็นข้อแรก ถ้าเราติดต่อกับคนไม่ดี ก็จะมีแต่เรื่องยุ่งผิดหวังเดือดร้อนเสียหายเสื่อมโทรมพินาศขาดทุน อาจจะถึงแก่ชีวิตก็เป็นไปได้ รวมความว่าการติดต่อกับคนไม่ดีมีความเดือดร้อนเสียหายขาดทุนไร้ประโยชน์ เสียเวลา ด้วยประการทั้งปวง ข้อสังเกตว่าคนใดดี หรือไม่ดีนั้นมีดังนี้คือคนดี ย่อมแสดงออกซึ่งความดีคนชั่วย่อมแสดงออกซึ่งความชั่ว คนซื่อย่อมแสดงออกซึ่งความซื่อคนคดย่อมแสดงออกซึ่งความคด ความเลวทรามย่อมแสดงออก ซึ่งความเลวทราม หรือดูคนดี แบบ5ดีคือคิดดีทำดีพูดดีคบคนดีและไปสู่สถานะ ที่ดี ส่วนคนชั่วคิดแต่เรื่องชั่วๆทำเรื่องชั่วๆพูดเรื่องชั่วๆคบแต่คนชั่วๆและชอบไปสู่สถานที่ชั่วๆเป็นต้น คนไม่ดีมีนิสัย ดังนี้เช่น 1. ไม่ซื่อตรงคิดคดเสมอ 2. ไม่รักษาคำพูด ที่ตกลงกันไว้ 3. โกหก ให้เสียหายเดือดร้อน 4. ปิ้นป้อน ตะลมตะแลง ประเภท18มงกุฎ 5. ยักยอกฉ้อโกง เบียดเบียนเอาเปรียบ 6. ทรยศหักหลังกินบนเรือน ถ่ายบนหลังคาเป็นต้น 7. ไม่ทำตามเงื่อนไข 8. ใช้เล่ห์เหลี่ยมแกล้งให้เดือดร้อนเสียหาย 9. กับลอกหลอกลวงให้เสียหายเดือดร้อน 10. ขาดความเกรงใจไร้มารยาทบีบคั้นเอาเปรียบ เชื้อโรคเกิดจากความสกปรกฉันใดความเสียหายเดือดร้อนก็เกิด จากความไม่ดีฉันนั้นโบราณท่านสอนว่า หลีกสัตว์ร้ายให้พ้นวาหลีกคนช้าให้ย้ายบ้านย้ายเรือนเพราะฉะนั้นขอให้ถือ หลักปฏิบัติงดการติดต่อคนไม่ดี เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็มาถึงข้อที่8นะครับ ความกตัญญูกตเวที คนเราเกิดมาชาติหนึ่งนะครับ ผู้มีพระคุณแก่เราสรุปโดยย่อมี5ประการเรียงลำดับจากสูงได้ดังนี้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผู้แนะนำ คำสอน ให้ตั้งอยู่ในความดี และประพฤติตนเป็นตัวอย่างหรือเป็น ที่พึ่งสูงสุด ชาติ กษัตริย์และรัฐธรรมนูญผู้ให้สิทธิคุ้มครองความยุติธรรม ความมีหลักฐาน ถิ่นที่อยู่อาศัย บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ผู้ใหญ่ให้กำเนิดเลี้ยงดู รักษาให้ความสุข ความเจริญ และหลักฐานของชีวิต ครูบาอาจารย์ ผู้สั่งสอนศิลปะวิทยาการทั้งหลายให้ความรุ่งเรือง และป้องกันในทิศทั้งหลาย ญาติพี่น้อง มิตรสหาย เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา เหนือตน ผู้ให้ความอุปการะ หรือเลี้ยงดู สนับสนุนส่งเสริมให้เราเจริญรุ่งเรือง ผู้มีพระคุณทั้ง5ประการนี้ ที่กล่าวมานี้ บุคคลผู้เจริญแล้วทั้งหลายต้องรู้จักบุญคุณ และหาทางสนองตอบบุญคุณ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ อย่าให้ใครมาตำหนิว่าเป็นคนเนรคุณ หรือลูกทรพี ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ที่โลกต้องการบุคคลประเภทนี้ นักปราชญ์ทั้งหลายท่านกล่าวสรรเสริญยกย่องว่า ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เทวดาฟ้าดินย่อมคุ้มครองรักษาเสมอ เพราะฉะนั้นขอให้ถือความกตัญญูกตเวที เป็นหลักสำคัญในชีวิตนะครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 9 รู้จักหน้าที่และทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนะครับ คนเรามีหน้าที่ที่แตกต่างกันตามเพศวัยและการงาน ใครอยู่ในหน้าที่อะไรก็ตาม ก็ต้องทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด เต็มศักยภาพความรู้ความสามารถ โดยไม่มุ่งผลตอบแทนเกินไป ทำให้หน้าที่ด้วยความสนุกสนาน เพลิดเพลินเป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่งที่เรียกว่างานคือชีวิต ชีวิตคืองาน บันดาลสุข ทำให้งานสนุกเป็นสุขขณะทำงาน แต่คนบางส่วน มากมีแต่ความอยากได้ แต่ไม่อยากทำ อยากรวยอยากสบาย แต่ไม่อยากทำ อยากได้ดี แต่ไม่ยอมสะสมความดีเป็นต้น จากข้อสังเกตของผมนะครับ เป็นเวลายาวนาน คนที่เสียชื่อเสียง เสียผู้เสียคน เสียอนาคต ถูกลงโทษ ลงทัณฑ์ ถูกปลด ถูกไล่ออก ถูกย้าย ถูกถอดถอนจากยศตำแหน่งหน้าที่การงาน ติดคุกติดตาราง ตัวเองและครอบครัวเดือดร้อน ก็เพราะไม่รู้จักหน้าที่ ไม่ทำตามหน้าที่ ดูถูกหน้าที่ และทิ้งหน้าที่ของตนแทบทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นขอให้ถือการรู้จักหน้าที่และทำหน้าที่ของตนที่ดีที่สุด เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของชีวิตนะครับ สุดท้ายนี้ผู้ใดปฏิบัติได้ครบทั้ง 9 ประการนี้รับรองว่าชีวิตของพวกคุณทุกคนก็จะมีแต่ความสุขความเจริญอยู่ไหนใครก็รัก จากไปเขาก็เสียดาย ตายไปก็มีคนร้องไห้ และคิดถึงนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิป ต่อๆไปแล้วก็มีแนวคิดความคิด มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเรื่อยๆสำหรับวันนี้ ผมขอตัว ไปก่อนนะครับสวัสดี